สวัสดีชาวราศีมีนค่ะ ดวงรายเดือนประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ไพ่ยิปซีเป็นคำตอบ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ส้มมะพยากรณ์ใช้ไพ่ยิปซีในการทำนาย ใครสนใจดูดวงส่วนตัวแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ เริ่มต้นหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาทค่ะ ดา รายละเอียดนะคะ อยู่ในกล่องข้อความนะ ทักแชทมาได้เลย ส่วนดวงนี้ฟังคร่าวๆเป็นคำแนะนำ ดูแบบลัคนา ดูแบบราศี ดูได้ทั้งหมด ใช้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้คือเรื่องของการเงิน อะไรที่เกี่ยวข้องกับเงินทองของมีค่า อย่าไว้ใจใคร สัญลักษณ์ของไพ่ห้าเหรียญที่ต้องเตือนเพราะว่า เจ็บแล้วไม่จำ ราศีมีนบางคนเจ็บแล้วไม่จำ เสียเงินเสียทอง ถูกหลอกถูกโกง เป็นหนี้เป็นสินอะไรหลายๆอย่างที่เคยเป็นบทเรียน เจ็บแล้วต้องจำ ช่วงนี้พยายามบริหารจัดการการเงินให้ดี อย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็น และอย่ารีบร้อนกู้หนี้ยืมสิน ใครจะทำธุรกิจธุรกรรม หรือใครจะยื่นกู้อะไรใดๆ เลื่อนไปก่อนได้ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ เพราะว่าดูให้มันชัวร์ ดูให้มันชัดเจน แล้วก็ประเมินศักยภาพของตัวเองด้วย กรณีที่สาม หลีกเลี่ยงการลงทุนทุกกรณี อะไรใดๆก็ตามแต่ที่เราลงทุนไปอาจจะได้ไม่คุ้มเสีย รวมไปถึงอย่าให้ใครยืมเงินเด็ดขาดการเงินไม่ค่อยดี ส่วนไอ้เรื่องของ โชคลาภ โชคลาภตอนนี้จะมาจากเลขอายุวันเดือนปีเกิดคนตาย คุณมีโอกาสจะได้ไปร่วมงานขาวดำ อาจจะไปร่วมงานศพ แล้วโชคลาภมาจากเลขอายุวันเดือนปีเกิดคนตายนั่นแหละ สิ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำในการแก้เคล็ดเสริมดวงคือทำบุญกับศพไร้ญาตินะ บุญลงศพกับศพไร้ญาติเนี่ยอานิสงส์แรง หรือแก้เคล็ดแก้กรรมในเรื่องของการเงินก็คือทำบุญกับขอทาน ทำบุญกับคนยากไร้ หรือทำบุญกับสถานสงเคราะห์ ช่วงนี้มันมีหลายๆเรื่องหลายๆราวที่ทำให้คุณรู้สึกไม่แฮปปี้ คุณเองจมปลักอยู่กับอดีต ยึดติดอยู่กับเรื่องเดิมๆเก่าๆ อยากจะบอกว่าโทษตัวเองได้นะ แต่ก็ต้องกลับมาปรับปรุงแก้ไข แล้วเป็นคุณในเวอร์ชั่นใหม่ที่ดีขึ้น ถ้าคุณมัวแต่ยืนไว้อาลัยให้กับสามถ้วยที่มันล้มไปแล้วเนี่ย มันไม่มีอะไรก่อเกิดประโยชน์ชีวิตคุณเลย พิจารณาตัวเองทบทวนตัวเอง ยอมรับความจริงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ความหวังยังมี โอกาสยังมี รีบลุกให้ไวที่สุด ทุกคนเคยล้ม แต่ล้มแล้วต้องรีบลุกค่ะ ส่วนในเรื่องของโอกาสมีมานะ โอกาสมีเข้ามาตัวเลือกมีเข้ามา หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหม มีโอกาสเข้ามา มีข้อเสนอเข้ามา มีตัวเลือกเข้ามา แต่คนราศีมีนคาดหวังเยอะ คาดหวังสูง ไม่ได้ดั่งใจ อันนั้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ได้ แล้วชีวิตต้องการอะไร อันนี้คือสิ่งที่ต้องถามตัวเองนะ บางครั้งตัวคุณเองก็เลือกเยอะมากจนเกินไป บางครั้งตัวคุณเองก็คาดหวังสูงมากจนเกินไป เลือกสิ่งที่ดีที่สุดจากตัวเลือกที่คุณมีอยู่ ที่เหลือพอใจให้กำลังใจชื่นชมตัวเองบ้าง ส่วนในเรื่องของการงาน ถามว่าแย่ไหม ไม่แย่ แต่ต้องถามตัวคุณเองก่อนว่า ทุกวันนี้คุณได้ทำในสิ่งที่คุณรักและอยากทำหรือยัง สัญลักษณ์ของไพ่แปดเหรียญ การทำในสิ่งที่รัก การรักในสิ่งที่ทำ มันจะทำให้เรามีความสุข อยากเรียนรู้ อยากพัฒนา อยากต่อยอด ถ้าคุณเองรู้สึกว่าช่วงนี้ยังไม่ได้ทำในสิ่งที่รักและอยากทำ ถามตัวเองก่อนว่าชอบอะไร อยากทำอะไร คุณสามารถทำตามความฝันของตัวเองได้ ทุกคนมีสิทธิ์เลือก อะไรคือความสุข อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการ คุณไม่ต้องเอาคนอื่นมามีปัจจัยต่อการดำรงชีวิตหรือมามีอิทธิพล ชีวิตคุณคุณเลือกเอง คุณอาจจะหลีกหนีความวุ่นวาย แล้วใส่ใจตัวเองมากขึ้น สนใจตัวเองมากขึ้น เพราะว่าช่วงนี้อะไรรอบๆตัวคุณไม่มีอะไรได้ดั่งใจ คุณคาดหวังกับคนนั้น คุณคาดหวังกับสิ่งนี้ มันเลยทำให้รู้สึกว่าคุณหงุดหงิด คุณอารมณ์เสีย แล้วช่วงนี้คุณเอาแต่ใจตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องปรับปรุง ส่วนในเรื่องของความรัก คนโสด แบบมีประเด็น จะมีคนเก่าๆ กลับมาง้อกลับมาขอคืนดี แต่สำหรับคนที่โสดแบบไม่มีประเด็น มันจะมีโอกาสได้เลือก แต่อยู่ที่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน เพราะคุณค่อนข้างเรื่องมากอยู่พอสมควรเหมือนกัน คนราศีมีนจริงๆเป็นคนค่อนข้างอาภัพรักนะ เพราะว่าเป็นคนที่ไม่มีใครอยู่กับคุณได้ อะไรหลายๆอย่างอ่ะ มัน มันทำให้คุณเองก็รู้สึกว่า เออ อยู่คนเดียวสบายใจกว่าไหม แต่เดือนนี้มันดวงเปิดนะในเรื่องของความรักอ่ะ หนึ่ง คนเก่ากลับมาง้อขอคืนดี สอง มีตัวเลือกมี ช้อยส์ เข้ามา แล้วหนึ่งในตัวเลือกนั้น หนึ่งใน ช้อยส์ นั้นเนี่ย อาจจะมีคนที่เป็นโซเมท คนที่เคมีตรงกัน คนที่เข้ากันได้ ไปไหนไปกันเกิดความสัมพันธ์ที่ดีด้วยกันทั้งสองฝ่ายก็ได้ เพราะความหมายไพ่ค่อนข้างดี ส่วนคนที่อกหัก คนที่ช้ำรักนะ อย่าโทษตัวเองนะ มันไม่มีใครผิด มันไม่มีใครถูก ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ ไม่ต้องโทษใคร โชคชะตาเขากำหนดมาเป็นแบบนั้น คุณสองคนไม่ใช่คู่กัน แค่ยอมรับความจริง แล้ว move on ให้ได้ ส่วนคนที่ มีคู่แล้ว อย่าฟื้นฝอยหาตะเข็บหนึ่งนะ อย่าพูดถึงเรื่องเก่าๆ ไม่งั้นทะเลาะกันไม่รู้จักจบจักสิ้น ขุดคุยอยู่นั่นน่ะ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ แล้วช่วงเนี้ยคุณเองชอบเป็นคนกำหนดกฎเกณฑ์ แล้วก็ชอบคาดหวัง ถ้าทำแบบนั้นฉันจะมีความสุข ถ้าทำแบบนี้แล้วฉันจะมีความสุข ถ้าไม่ได้ดั่งใจ ถ้าขัดใจคุณเองก็เป็นทุกข์ แล้วช่วงเนี้ยคุณจะดูงองแงงงองแงและดูงี่เง่านะอาจจะต้องพิจารณาทบทวนตัวเองนิดนึง เพราะอะไรที่เยอะไปเนี่ย อยากให้คุณยืดหยุ่น แล้วปรับความเข้าใจกัน คุยกันด้วยความเข้าใจนะคะ สุขภาพระมัดระวังขาเข่าเท้า ปัญหาที่จะให้เจ็บขาเจ็บเข่าเจ็บเท้า ได้ใส่เฝือกได้ใส่ไม้ใส่ไม้ค้ำเนี่ย ต้องระมัดระวังความซุ่มซ่าม เพราะว่า ช่วงเนี้ยจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว คิดเยอะ เครียด กังวล แล้วก็ค่อนข้างย้ำคิดย้ำทำ เพราะฉะนั้นตั้งสติก่อน พอใจกับสิ่งที่มี ยินดีกับสิ่งที่ได้รับ ยอมรับความจริงให้ได้ อย่าเอาแต่ใจตัวเองมากเกินไป ที่เหลือทำตามคำแนะนำที่บอกแล้วทุกอย่างจะดี สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ